เปิดฉาก ภาพสงครามสุดอลังการรถถังเคลื่อนที่ เสียงเครื่องยนต์คำราม ฝุ่นตลบไปทั่วสนามรบ ผู้บรรยาย เสียงภาค ในโลกที่ถูกครอบงำด้วยเหล็กกล้าและอำนาจแห่งอาวุธหนัก มีรถถังอยู่หนึ่งคันที่กล้าท้าทายมหาอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นอาบแรมแห่งอเมริกา ลีโอพาร์ดจากเยอรมนีหรือT-90จากรัสเซีย มันคือ 2026 T84 Oplot T อสูรรบสายพันธุ์ยูเครนที่ไม่ได้แค่เข้าร่วมสงคราม แต่มันเกิดมาเพื่อครองสนามรบ ตัดภาพ รถถัง OplotT เคลื่อนที่เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มป้อมปืนหมุน OplotT ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่มันคือผลลัพธ์จากการพัฒนาเทคโนโลยีรถถังของโซเวียตและยูเครนมานานหลายทศวรรษ ออกแบบโดยสำนักวิศวกรรมคากิฟโมโรโซวีตัวรถถังรุ่นนี้พัฒนามาจาก T-80UD ของโซเวียตพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งภายในและภายนอก มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ OplotT และรุ่นปรับปรุงอย่าง OplotM นั้นแตกต่างจากรถถังรุ่นอื่น ๆ และทำไมประเทศไทยถึงตัดสินใจนำมันเข้าประจำการในกองทัพ เปลี่ยนภาพ แสดงภาพตัดภายในรถถังพร้อมแผนผังการทำงานของระบบต่างๆ ก่อนอื่น มารู้จักพื้นฐานกันก่อน OplotT เป็นรถถังหลักรุ่นที่ 3 Third Generation Main Battle Tank น้ำหนักประมาณ 51 ตันมาพร้อมปืนใหญ่กล่องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายทั้งเจาะเกราะ ระเบิดแรงสูง ไปจนถึงขีปนาวุธนำวิถีซึ่งถือว่าเหนือชั้นในยุทธวิธีระยะไกล ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยลดจำนวนพลประจำรถให้เหลือเพียง 3 คน ผู้บังคับการ พลยิงและพลขับ ทำให้รถถังมีขนาดกระทัดรัดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่พลังยิงนั้นยังไม่ใช่จุดแข็งเดียว ความแข็งแกร่งในการป้องกันต่างหากที่ทำให้ Oplot เป็นรถถังที่น่ากลัวอย่างแท้จริง ตัวรถถังหุ้มด้วยเกราะผสม Composite Armor และเกราะระเบิดปฏิกิริยา ERA แบบ NOS ซึ่งสามารถลดพลังการเจาะของกระสุน HEAT และกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัดภาพ การทดสอบยิงจริงกับเกราะ ERA ระเบิดปะทุเมื่อกระสุนกระทบ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องจับภาพความร้อน คอมพิวเตอร์ยิงอัตโนมัติ และระบบควบคุมการยิงดิจิทัลช่วยให้ OplotT ยิงเป้าหมายได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน สำหรับรุ่น OplotM ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาเพิ่มเติม จะมาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำกว่า ระบบรับรู้สถานการณ์รอบตัวและระบบป้องกันขั้นสูงอีกหลายจุด พูดง่ายๆ คือเป็นเวอร์ชั่นที่เก่งกว่าเร็วกว่าดุขึ้น ภาพเปรียบเทียบ OplotT vs OplotM แบบแอนิเมชัน คราวนี้มาดูเรื่องความคล่องตัวกันบ้าง เพราะรถถังที่ดีไม่ใช่แค่ยิงแรง แต่ต้องเคลื่อนไหวได้คล่อง OplotT ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 6TD2 ให้กำลังถึง 1,200 แรงม้า ทำความเร็วบนถนนได้ราว 70 กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งได้ระยะทางประมาณ 500 กิโลเมตร ต่อการเติมน้ำมันเต็มถัง เครื่องยนต์ตัวนี้มีจุดเด่นคือขนาดกระทัดรัด ใช้น้ำมันได้หลายประเภท และทำงานได้ดีทั้งในเขตหนาวจัดหรืออากาศร้อนชื้นนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ประเทศไทยสนใจ ภาพ กองทัพไทยรับมอบ OplotT พลทหารตรวจสอบรถถัง ประเทศไทยเซ็นสัญญากับยูเครนในปี 2011 เพื่อซื้อ OplotT จำนวน 49 คันมูลค่าราว 240 ล้านดอลลาร์ แม้การส่งมอบจะล่าช้าเพราะปัญหาสงครามในยูเครนและสายการผลิตติดขัด แต่สุดท้ายก็ส่งมอบครบเรียบร้อย เหตุผลที่ไทยเลือก OplotT แทนที่จะเป็นรุ่นดังจากฝั่งตะวันตกหรือรัสเซียก็เพราะ 3 อย่าง ประสิทธิภาพ ราคาสมเหตุสมผลและไม่ผูกพันทางการเมือง มันคือตัวเลือกที่เป็นกลาง และให้สมดุลระหว่างพลังรบกับความเป็นอิสระ ภาพ OplotT ฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมป่าเมืองไทย ลุยโคลน เคลื่อนพลเร็ว ในกองทัพไทย OplotT ได้ใช้งานในการฝึกหลายครั้งและพิสูจน์แล้วว่าใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งอากาศร้อนชื้นหรือพื้นที่โคลน แม้จะมีปัญหาเรื่องอะไหล่และการซ่อมบำรุงเพราะสถานการณ์ของยูเครน แต่โดยรวมแล้วมันถือว่าสอบผ่าน พูดถึงความน่าเกรงขามในสนามรบ OplotT อาจไม่ใช่รถถังที่ถูกผลิตมากที่สุด แต่ในเรื่องรูปลักษณ์และสมรรถนะ มันคือนักล่าตัวจริง รูปร่างต่ำ ป้อมปืนทรงดุ ระบบตรวจจับที่แม่นยำทั้งหมดนี้ช่วยให้มันดูเหมือนสัตว์ร้ายที่พร้อมจะสังหารทุกอย่างที่ขวางหน้า ภาพ slow motion ป้อมปืนหมุนยิงกระสุนออกปลอกกระสุนปลิวหลุด แต่ก็ต้องยอมรับว่ารถถังทุกคันก็มีจุดอ่อน หลายคนวิจารณ์ว่า Oplot ยังยึดแนวคิดการออกแบบยุคโซเวียตเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องความปลอดภัยของลูกเรือเมื่อโดนเจาะทะลุ และด้วยความวุ่นวายในประเทศต้นทาง การอัปเกรดหรือการส่งอะไหล่ก็ยังไม่เสถียร ถึงอย่างนั้น Oplot ก็ยังถือว่าคู่ควรกับสนามรบยุคใหม่ แม้จะไม่ได้ล้ำสุดแบบ Leopard 2A7 หรือ M1A2 เซฟแต่มันคือแพ็กเกจที่คุ้มค่าคุ้มรบสำหรับประเทศที่ต้องการรถถังดี โดยไม่ต้องขึ้นกับขั้วใดขั้วหนึ่ง ภาพ รถถัง Oplot ถูกจัดแสดงในงานแสดงอาวุธทั่วโลก ในอนาคตยูเครนอาจพัฒนา Oplot เพิ่มเติมเช่นติดระบบป้องกันแบบ Active APS ปัญญาประดิษฐ์ช่วยเล็ง หรือระบบไฮบริด แต่ในตอนนี้โฟกัสหลักคือดูแลรถถังที่มีอยู่ให้พร้อมรบ โดยเฉพาะในประเทศคู่ค้าระหว่างประเทศ เช่นไทย สำหรับประเทศไทย OplotT ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของกองทัพไทย การตัดสินใจเลือกมันคือการแสดงออกถึงความกล้าคิดกล้าตัดสินใจและเดินเกมยุทธศาสตร์อย่างชาญฉลาด ภาพสุดท้าย OplotT เคลื่อนผ่านภูมิประเทศยามพระอาทิตย์ตก ดังนั้น ครั้งหน้าถ้าคุณเห็นเสียงลั่นของปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตร หรือรอยตีนตะขาบบนสนามรบอย่าคิดว่าเป็นแค่รถถังธรรมดา เพราะนั่นอาจเป็น Oplot นักรบเหล็กแห่งยุคที่พร้อมเผชิญทุกสนามรบ คอ